นิทาน 3D อนิเมชั่นเรื่องนี้เขียนขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผีเฮี้ยนเพื่อนเก่า ในตอนเช้าลุงสมได้รับโทรศัพท์จากออนภรรยาของเพื่อนเก่าที่ชื่อว่าสุทินซึ่งเคยคบหากันเมื่อครั้งลุงสมยังเป็นวัยรุ่นภรรยาของเพื่อนได้โทรมาบอกว่าสุทินสามีของเธอเสียชีวิตแล้วจึงโทรมาบอกเพื่อให้ลุงสมไปร่วมงานศพซึ่งคืนนี้จะเป็นการสวดพระอภิธรรมคืนสุดท้ายแล้ว
โอเค เดี๋ยวเย็นนี้ข้าจะไปนะ
จ้าพี่สม
ไม่ได้ไปหามันตั้งนาน พอรู้ข่าวอีกทีก็เป็นข่าวไม่ดีซะแล้ว
แล้วลุงสมก็เดินไปบ้านผู้ใหญ่ต้นเพื่อบอกให้ผู้ใหญ่ต้นพาไปงานศพของเพื่อนเก่าในตอนเย็น
เย็นนี้พาพ่อไปงานศพเพื่อนหน่อยนะ
เพื่อนพ่ออยู่ที่ไหนครับ
บ้านไซงาม เอ็งเคยไปไหมล่ะ
ไม่เคยไปครับพ่อ
ไม่เคยไปก็ไม่เป็นไร พ่อจำทางไปบ้านมันได้
ไกลไหมพ่อ
ไม่ไกลเท่าไร ก็อยู่ในจังหวัดเดียวกันกับเรานี่แหละ
อ๋อครับพ่อจะไปตอนกี่โมงครับ
สัก6 โมงเย็นกำลังดี
ชวนไอ้ชัยไปด้วยนะพ่อ
ตามใจเลย
ครับพ่อ ว่าไงเพื่อน ข้ามาชวนเองไปงานศพเพื่อนพ่อข้า อ๋อ งั้นข้าไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ เดี๋ยวค่อยอาบยังไม่ได้ไปตอนนี้ อ้าว ก็นึกว่าจะไปตอนนี้ ประมาณ6 โมงเย็นเดี๋ยวข้ามารับ อ๋อโอเคโอเค เวลาประมาณ6 โมงเย็นพี่พาพ่อไปงานศพเพื่อนของแกก่อนนะ
จ้ะพี่ เดี๋ยวน้องจะทำกับข้าวไว้รอนะ
ไม่ต้องก็ได้นะที่รักเดี๋ยวพี่กินที่บ้านงานก็ได้
น้องว่าทำไว้ดีกว่านะ เผื่อกับข้าวไม่ถูกปาก พี่กลับมาจะได้กินไง
อ๋อครับผมงั้นพี่ไปก่อนนะ
จ้ะพี่
แล้วผู้ใหญ่ต้นก็ขับรถไปรับชัยกับลุงสม ในระหว่างทางก็ต้องเจอกับอุปสรรคเพราะมีต้นไม้ล้มทับถนนอยู่ งานเข้าแล้วพ่อต้นไม้ล้มขวางทาง
สวยจริงๆจะลากไหวไหมล่ะ
ต้องลองดูครับลุงมีดพระก็ไม่มีด้วยสิ
งั้นก็ลงไปช่วยกันลากดู
ครับพ่อ พูดจบทั้งสามคนก็ลงจากรถไปลากต้นไม้ออกจากถนน
ไอ้ชาย มานี่ ใครเขาให้ลากไม้ทางยอดมันจะลากไปหรือ
ดึงทางนี้ไม่ได้เหรอครับลุง
ได้เหมือนกันแต่มันจะยากกว่ามาทางนี้ดีกว่า
ครับลุง
เอา ดึง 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 ผู้ใหญ่ไปดูสิรถพอจะวิ่งไปได้หรือยัง
ครับพ่อ ได้แล้วนะพ่อ
โอเค งั้นก็ไปกัน
ครับลุง กว่าจะมาถึงบ้านงานศพเพื่อนลุงสมก็เป็นเวลา1 ทุ่มพอดีซึ่งการสวดพระอภิธรรมได้เสร็จพิธีแล้ว
สงสัยพวกเราจะมาไม่ทันพระสวดพระอภิธรรม
ใช่ครับลุงพระท่านกลับวัดแล้ว ขณะที่ทั้งสามคนยืนอยู่นั้นเมียของเพื่อนลุงสมก็เดินเข้ามาหา
พี่สมมาถึงนานหรือยัง
ก็เพิ่งมาถึงนี่แหละมาไม่ทันพระสวดพระอภิธรรมด้วย
ไม่เป็นไรจ้ะพี่ เข้าไปกินข้าวข้างในก่อน
ขอบใจ เดี๋ยวข้าไปจุดธูปบอกไอ้ทินก่อน
จ้ะพี่สม เดี๋ยวออนพาไป
ขอให้เองไปสู่ภพภูมิที่ดีนะเพื่อน พี่เสียใจด้วยนะออนไอ้ทินมันไปสบายแล้ว
ขอบคุณจ้ะพี่
ที่หมู่บ้านนี้คนมีไม่เยอะหรือเปล่าเพื่อนทำไมมางานศพน้อยจัง ไม่รู้สิบางทีคนที่มางานอาจจะกลับไปก่อนพวกเราจะมาถึงก็ได้ ก็นั่นสินะ หลังจากลุงสมได้จุดธูปบอกเพื่อนแล้วออนก็พาทั้งสามคนมานั่งโต๊ะกินข้าว
พี่สมจะเอาอะไรเพิ่มก็บอกออนนะ
แค่นี้ก็พอแล้วพี่กินไม่เยอะ เออนี่ไอ้ชัยหลานพี่นะ ส่วนนี่ผู้ใหญ่ต้นลูกเขยพี่เอง
จ้ะพี่สม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
หวัดดีจ้า กินให้อิ่มนะ
ครับผมขอบคุณครับ
พี่สม ออนขอตัวไปดูในบ้านก่อนนะ
โอเค เอ็งสองคนกินให้อิ่มนะ
ครับพ่อครับลุง ทันใดนั้นทั้งลมทั้งฝนก็กระหน่ำมาอย่างแรงทั้งที่ไม่มีเค้าว่าฝนจะตกเลยสักนิด งานเข้าอีกแล้วพ่อ
แปลกเนาะอยู่ดีๆฝนตกได้ไง
ถ้าฝนไม่หยุดกลับบ้านไม่ได้แน่ลุง
ทำไมถึงกลับไม่ได้ล่ะ
ก็รถไอ้ต้นมันไม่มีหลังคาน่ะสิลุง
เออจริงด้วยว่ะ
ผู้คนที่มางานศพก็ต่างพากันตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยความกลัวหลายคนก็รีบกลับบ้านไป ส่วนพวกลุงสมก็เข้ามาหลบฝนในบ้าน มันเกิดอะไรขึ้นพ่อเหมือนพายุเข้าเลย
เท่าที่พ่อสัมผัสได้นี่มันไม่ใช่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
แล้วมันเกิดจากอะไรครับลุง
สงสัยว่ามันจะเกิดจากร่างที่นอนอยู่ในโลงนั่นแหละ
เอ้ย ผีเพื่อนลุงเหรือครับ ใช้พูดยังไม่ทันขาดคำฝาโลงก็ค่อยๆเลื่อนเปิดออก เมียของเพื่อนลุงสมเห็นเช่นนั้นด้วยความหวาดกลัวก็ถึงกับพูดไม่ออก แล้วลุงสมก็พูดออกไปว่า
ไอ้สุเทนเอ็งจะเฮี้ยนแบบนี้ไม่ได้นะคนที่มางานเขาพากันหนีกลับบ้านไปหมดแล้วหยุดเถอะ
ลุงสมพูดจบร่างที่อยู่ในโลงก็ลุกขึ้นมานั่ง แล้วลุงศพลุกขึ้นมานั่ง ตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยเจอแบบนี้เลยนะพ่อ
มันเฮี้ยนจริงๆ
น่ากลัวจริง ออนตั้งสติได้ก็รีบลุกมานั่งข้างลุงสม
พี่สม ทำไมพี่ทินถึงได้เฮี้ยนแบบนี้
ก็นั่นสิ มันน่าจะมีเรื่องค้างคาใจอะไรอยู่ก็ได้ เดี๋ยวข้าจะลองถามมันดู
จ้ะพี่สม
แล้วลุงสมก็ท่องคาถาวิชาเพลงเพื่อสื่อสารกับวิญญาณของสุทิน
โอโอโอมพี่เอียงขอฝากเสียงตามลมส่งไป คาถานี้ไง ช่วยทำให้ได้คุยกันสื่อสารกับวิญญาณด้วยการส่งจิตไปนั้น ผีเพื่อนอย่ากดดัน ให้เราใช้ความรุนแรง โอมเพียงขอให้มาเจรจา หากมีเรื่องค้างคา บอกมาจะช่วยจัดแจงอยากได้อะไร บอกมาได้ไหมอย่ามัวแสดงความเฮียนชาวบ้านระแวงผู้คนหวาดกลัวผีเพื่อนอย่าทำ โอโอโอมพี่เอียงขอฝากเสียงคาถาส่งไป มาคุยให้เข้าใจ ต้องการสิ่งไหนจะทำเป็นผี มาหลอกกันเดี๋ยวมันจะเป็นบาปกรรม ขอให้เชื่อฟังคำช่วยส่งจิตมาคุยตอนนี้
เมื่อคาถาจบลงลุงสมก็สื่อสารทางจิตคุยกับผีเพื่อนได้
ไอ้เทนเอ็งมีอะไรค้างคาใจก็บอกมาอย่าทำแบบนี้
ข้าอยากได้รองเท้าเอารองเท้ามาใส่ให้ข้าหน่อยเพื่อนสม
ก็แค่รองเท้าไม่เห็นต้องทำขนาดนี้ก็ได้นี่หว่า
ก็รองเท้าคู่นั้นข้าซื้อมาใหม่ยังไม่ได้ใส่เลยไปเอามาให้ข้าใส่หน่อย
เอ็งเอาไว้ไหนล่ะ
ข้าเอาไว้หน้าห้องนอน
อ๋อได้เดี๋ยวข้าจะบอกเมียเอ็งแปลมาให้
ขอบใจเพื่อนสม
เป็นยังไงบ้างพี่
ไอ้ทินมันอยากใส่รองเท้าที่มันซื้อมาใหม่มันเอาวางไว้หน้าห้องนอนเอ็งแปลมาเดี๋ยวพี่จะสวมให้มันเอง
จ้ะพี่สม
เมื่อออนเอารองเท้ามาแล้วลุงสมก็สวมรองเท้าให้ตามที่ผีเพื่อนอยากได้ เมื่อผีได้ของที่ต้องการแล้วฝนก็หยุดตกและทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ
มันได้ของที่ต้องการแล้วก็ไม่น่าจะเฮี้ยนอีกพวกพี่ขอตัวกลับก่อนนะเดี๋ยวมันจะดึกพรุ่งนี้ลงป่าเดี๋ยวพี่จะมาแต่เช้า
ขอบคุณมากค่ะพี่สม
กลับก่อนนะครับ
จ้า เดินทางปลอดภัยนะ
ขอบคุณครับ แล้วทั้งสามคนก็เดินทางกลับบ้าน ขอบใจนะเพื่อนสม ขอขอบพระคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไป ขอขอบคุณและสวัสดีครับ